สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้นะคะให้เด็กๆนำหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวมานะคะ แล้วก็เปิดหน้าที่ 16 ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในเรื่องของมาตราตัวสะกด ที่เรานะคะได้เรียนกันไปแล้วเรามาดูหัวข้อในข้อที่ 4 กันเลยค่ะ เรามาอ่านหัวข้อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำเรียกชื่อภาพทางซ้ายมือ ว่ามีเสียงตัวสะกดมาตราใด แล้วเลือกคำที่มีเสียงตัวสะกดเหมือนกัน จากคำที่กำหนดนำมาเขียนให้ตรงกับภาพ จากนั้นตอบคำถาม เรามาดูคำศัพท์ที่เขาให้มากันเลยค่ะเด็กๆ คำแรก อัด เลข ลาบ เมฆ บาท กราบ กาบ นาค ประหลอด บานชื่น กุญชร หมากรุก ชลทาน รูปภาพ ตลาดสด สัญญาณ เรามาดูคำแรกกันก่อนเลยนะคะคำว่าอัด อัดในตัวนี้นะคะ เราจะใช้เสียงมาตราตัวสะกดแม่ใดคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเรานะคะนำมาแปลงคำแล้วนะคะ เราจะได้เขียนในรูปของอแม่หันอากาศดออัดนั่นเองค่ะ แล้วคำว่าเลขล่ะคะรอเอขอเลข เมื่อเรานะคะนำมาเขียนในเสียงในตัวมาตราแม่สะกดจะเป็นอะไรคะ เป็นรอเอกอเลขนั่นก็คือเสียงในมาตราแม่กกนั่นเองคำที่3คำว่าลาบ เมื่อเรานะคะนำมาแปลงให้เขากลายเป็นเสียงคำอ่านนะคะ จะกลายเป็นจะเขียนว่ายังไงคะเด็กๆ เขียนไปพร้อมๆกันเลย เก่งมากค่ะรออาบอลาบ ดังนั้นบอใบไม้อยู่ในมาตราแม่กบเก่งมากค่ะ และคำว่า เมฆมอเอคอเมฆเมื่อเรานะคะนำมาเขียนแบ่งแยกให้เป็นมาตราแม่ตัวสะกดนะคะ ก็คืออะไรคะมอเอกอเมฆดังนั้นคำว่าเมฆในที่นี้อยู่ในมาตราแม่กกเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ ครูจะเฉลยให้ก่อนนะคะคำว่าอะไรคะเขาให้รูปอะไรมาคะทางซ้ายมือ เก่งมากๆเลยค่ะ เขาให้รูปนกมา นกมานั่นเอง ชื่อเต็มเขาก็คือนกแก้วนะคะ แต่เราเอาแค่นกแก้วนะคะ เอาแค่อะไรคะ เสียงตัวสะกดนั่นก็คือ เสียงกอหรือว่ามาตราแม่กกนั่นเอง ดังนั้นรูปภาพที่เหลือเนี่ยจะต้องอยู่ในมาตราแม่กกเก่งมากเลยค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ เขาให้รูปอะไรมาคะ เมฆก้อนเมฆนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย เมฆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วข้อนี้ล่ะคะ เขาให้คำว่าอะไรมาคะเด็กๆ รูปเลขนั่นเอง แล้วก็นำคำว่า เลขมาใส่เลยค่ะ อย่าลืมค่าทิ้งนะคะ ตัวไหนที่เรานำมาใส่แล้วเราก็ค่าทิ้งไปเลย เราจะได้ไม่ต้องมาสับสนนะคะ ต่อมารูปนี้ค่ะ เขากำลังทำอะไรคะ เสื้อสีขาวเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่านาคนั่นเอง แล้วก็นำคำนี้นะคะมาใส่ นออาคอนาคค่ะ เก่งมากๆเลยแล้วคำสุดท้ายล่ะคะ ตัวอะไรคะ มีม้า มีอะไรคะ มีเบี้ยต่างๆที่คนผู้เฒ่าผู้แก่ใช้เล่นกันนั่นก็คือ หมากรุก มีไหมคะ มีคำว่าหมากรุกไหมคะ มีนะคะ เราก็เลือกคำว่าหมากรุกลงมาใส่เลย ขีดทิ้ง เก่งมากๆเลยค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูคำนี้ค่ะ รูปอะไรคะ มด เก่งมากค่ะ มดอยู่ในมาตราตัวสะกด อะไรคะ แม่กด เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้นรูปที่เหลืออยู่จะต้องเป็น อยู่ในมาตราแม่กดนะคะเด็กๆเรามาดูต่อไปเลยนะคะ หน้านี้นะคะ รูปอะไรคะ หนอน เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้น สี่รูปภาพนี้จะต้องอยู่ในมาตราแม่ กลนั่นเอง ดังนั้นแล้วก็ นำคำศัพท์ที่อยู่จากด้านฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นมาตราแม่กลเนี่ยลงมาใส่ด้านนี้เลยเรามาดูคำสุดท้ายกันนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปนี้เขาให้อะไรมาคะ กบเก่งมากเลยค่ะ ก็กโอบกบ กบเป็นมาตราแม่อะไรคะ แม่ ก็แม่ ก็แม่กบแหละค่ะ <laughs> ดังนั้นคำศัพท์นะคะที่ต้องนำมาใส่ ฝั่งนี้ก็จะต้องเป็นมาตราแม่กบง่ายไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะทำแค่หน้าที่ 16 นะคะ แล้วก็หน้าที่ 17 นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของครูนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย แล้วครูก็เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องทำได้กันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมส่งงานกันนะเด็กๆ